ก่อนเริ่มต้นคลิปอธิษฐานวันนี้ ขอกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับชมคลิปอธิษฐานใหม่ๆด้วยกันนะคะ
พระเจ้าพระบิดา ผู้ทรงมีความรักนิรันดร์และไม่เปลี่ยนแปลง ลูกขอประกาศด้วยความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า ไม่มีสิ่งใดพรากลูกจากความรักของพระเจ้าได้ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ไม่เปลี่ยนแปลง และความรักของพระองค์ที่มีต่อลูกนั้นมั่นคง เป็นเหมือนเดิม วานนี้ วันนี้และตลอดไป ลูกขอประกาศเหนือทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นความตายหรือชีวิต บรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้า สิ่งที่มีอยู่ในปัจจุบันหรือภายหน้า ฤทธิเดชทั้งหลาย หรือซึ่งสูง ซึ่งลึก หรือสิ่งใด ๆ ก็ไม่สามารถขวางกั้นความรักของพระเจ้าได้ ลูกจะขอยึดมั่นในความจริงว่า ลูกเป็นที่รักของพระเจ้า ไม่ว่าจะเผชิญกับสิ่งเลวร้าย ปัญหาหรือการทดลอง ความรักของพระองค์ที่มีต่อลูก ก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ลูกจะไม่กลัว และจะไม่หวั่นไหวต่อสิ่งใด ลูกจะไม่ให้คำโกหกของมารเข้ามาโจมตีความคิดและจิตใจของลูกได้ ลูกจะเดินอยู่ในความรักอันมั่นคงของพระองค์ และเชื่อว่าสิ่งดีงามจะเกิดขึ้นในชีวิตของลูก อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน หากท่านต้องการคำอธิษฐานเผื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ โทรเข้ามาหาเราได้ที่หมายเลข 02 097 1900 กด 1